มีหลายคนถามมานะคะว่าอยู่ประเทศไทยเนี่ยสามารถทำประกันชีวิต ไอ ยู แอล ของอเมริกาเพื่อสร้างรายได้ได้หรือไม่ ขอตอบว่าได้นะคะ เพราะว่า เรามี partner ที่ให้บริการลูกค้าเนี่ยในต่างชาติคือคนที่ไม่ได้อยู่ในอเมริกา โดยมีเงื่อนไขอย่างนี้นะคะ เงื่อนไขของทุนประกันเนี่ยขั้นต่ำ ห้าแสนเหรียญเนี่ยจะต้องไปตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์หรือฮ่องกง แต่คุณก็สามารถตรวจสุขภาพในเมืองไทยได้นะคะ เพียงแต่ว่าเบี้ยประกันหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากับที่ไปตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์หรือว่าฮ่องกง กับอีกแบบนึงก็คือทุนประกันขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งล้านเหรียญหรือ สามสิบห้า ล้านบาท อันนี้เนี่ยจะต้องบินมาตรวจสุขภาพที่อเมริกานะคะ ข้อดีของการทำประกันชีวิตในอเมริกาเนี่ยก็คือต้นทุนประกันของอเมริกาเนี่ยต่ำที่สุดในโลก ต่ำกว่าต้นทุนประกันของเมืองไทย ห้าถึงเจ็ด เท่า แต่ได้รับผลตอบแทนมากกว่าประเทศไทยเนี่ย สามถึงสี่ เท่า ได้รับความคุ้มครอง หรือสามารถสร้างรายได้ได้จนถึงอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะคะ โดยที่รายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นรายได้ที่ปลอดภาษี ไม่ต้องรายงานภาษีถึงกรมสรรพากร เพราะว่าแม้แต่คนที่อยู่ในอเมริกาเองเนี่ยรายได้ของประกันชีวิตแบบ ไอ ยู แอล ก็ไม่ต้องเสียภาษี และคนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้มีสนธิสัญญา ซี อาร์ เอส ที่จะต้อง รายงานรายได้กลับไปที่ประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์การเงิน ประกันชีวิต ไอ ยู แอล ของอเมริกาเนี่ยเหมาะสมที่จะลงทุนเพื่อจะสร้างรายได้เกษียณอายุสร้างรายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกที่จะอาจจะส่งมาเรียนที่อเมริกา หรือว่าวางแผนทำธุรกิจกับอเมริกานะคะ ถ้าสมมติว่าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อปอนมาได้ ปอนยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเรามีทีมงานทางเมืองไทยนะคะ ที่จะให้บริการและปอนสามารถบินไปช่วยเหลือทางเมืองไทยได้ด้วยเช่นกัน ถ้ายังไงติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ